สุดๆ เพียวผง หมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายา ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการรอบรู้ข่าวเกษตรนะครับ พี่น้องเกษตรกรไทยที่ดูรายการนี้อยู่จะรู้เลยนะฮะว่าปีนี้มันแล้งเหลือเกิน ช่วงนี้ค่อยยังชั่วหน่อยมีฝนตกลงมาได้บ้างแล้วนะครับ แต่ว่ามีชาวนาอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับเขาพลิกวิกฤตเอาปัญหาภัยแล้งเนี่ยเลิกทำนาปรังแล้วมาเลี้ยงกบเลี้ยงลูกอ๊อดขายสร้างรายได้มหาศาลเลยแหละครับ เป็นที่ไหนเดี๋ยวมาดูจากข่าวนี้กันนะครับ เป็นชาวบ้านที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับ ก็เห็นว่าในช่วงกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมของทุกปีเนี่ยมันแล้งอย่างนี้มาตลอดเลยนะฮะ ก็เลยไม่สามารถทำนาปรังได้ รู้สึกว่าต้องลงมือทำอะไรสักอย่างและลองเลี้ยงกบดู ปรับพื้นนาเอาตาข่ายเขียวมากางเป็นคอกเลี้ยงกบและขายลูกอ๊อดนะครับ เพราะว่าลูกอ๊อดเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดสูงมาก แล้วก็หาตามธรรมชาติยากแล้วด้วยนะฮะ ก็เลยเป็นที่รู้จักทั่วไปจนตอนนี้หลังจากลองผิดลองถูกจนเกิดความชำนาญ ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านเลี้ยงกบแห่งเดียวของจังหวัดนครพนมในตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับ ในแต่ละปีก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเดินทางมาซื้อลูกอ๊อดในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็ไปส่งขายตลาดภาคอีสาน ปีหนึ่งเนี่ยหลายสิบตันเลยนะครับ สร้างเงินหมุนเวียนสะพัดมากกว่า สิบ ล้านบาทเลยแหละครับคุณผู้ชมครับเกษตรกรที่ทำนาแล้วเปลี่ยนมาเลี้ยงกบแทนเนี่ยชื่อว่าคุณสมชัยวงศุขนะฮะปัจจุบันนี้ก็อายุ ห้าสิบหก ปีนะครับบอกว่าทำนากบมานานกว่า สิบ ปีแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยกบน่าจะหายากในช่วงหน้าแล้งลองผิดลองถูกมา สองสาม ปีก็ประสบความสำเร็จนะครับขายได้ทั้งตัวลูกอ๊อดทั้งตัวกบเองด้วยตอนนี้คนในหมู่บ้านเนี่ยกว่าร้อยครอบครัวก็เปลี่ยนอาชีพมาทำนากบแทนมาดูราคากันบ้างดีกว่าครับคุณผู้ชมว่ามันน่าสนใจขนาดไหนลูกอ๊อดนะฮะต้นฤดูกาลเนี่ยจะขายอยู่ที่โลละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กลางฤดูกาลก็ลดลงบ้างเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สองร้อย บาทนะครับลูกอ๊อดบางส่วนแกแยกไปเลี้ยงในบ่อพักเพื่อให้มันกลายเป็นกบขายกบเต็มตัวเนี่ยขนาดกิโลกรัมละตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท ยิ่งหน้าหนาวหน้าหนาวกบตามธรรมชาติหายากนะครับก็ได้ราคาดีประมาณกิโลละ สองร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปนะฮะโดยที่นี่เนี่ยแกจะเลี้ยงขายแบบครบวงจรเลยตั้งแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบกบรุ่นกลางไปจนถึงลูกอ๊อดกำไรสูงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญใช้น้ำนิดเดียวเท่านั้นเหมาะกับหน้าแล้งบ้านเราเป็นอย่างดีเลยแหละครับสวัสดีครับ
สุดๆ เพียวผง หมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายา ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่